การนะครับ จับปลาครับจับปลา นี่ครับ เพชรบูรณ์ ถ้าได้กี่นาทีพี่
หาคน คน200กว่าคนไทยหาคนแต่พม่า กัมพูชามี20กว่าคนคนพม่า
มีปลาอะไรบ้างครับชูปลาหน่อยจับปลามาดูหน่อย
เอาอีกด้วย100กว่าคน
ปลาอะไรครับหั่นยังไงผมก็มองไม่ออกนะครับอ๋อ
ของขายของ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียน
ภาษาพม่า คนนั้นหนาคนนี้หนา
ปลาทู
ปลาแผ่นดินใหญ่
ปลาทู
ปลาแผ่นดินใหญ่
ไทย
ปลาจีน
แต่มาซื้อ